จ้าสวัสดีนะคะทุกคนจำพวกเป็นหนิงนะจ้าในช่อง Ning madam tūrkiye หมูเถื่อนตุรกีนะคะทุกคนจ้าจ้าทุกคนจ้าวันนี้เนาะหลังจากที่หนิงลง EP 1ไปเนาะในกรณีที่หนิงตั้งชื่อหัวข้อเรื่องว่า เมื่อหนิงตกเป็นเมียคนที่3นะทุกคนจ้าวันนี้หนิงจะมาเล่า EP ที่2เนาะในกรณีที่หนิงตกเป็นเมียคนที่3ได้อย่างไร เนาะทุกคน ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรที่แบบว่าพอจะเป็น สิ่งเตือนใจให้กับสาวไทยหรือคนไทยได้บ้างไหมนะคะทุกคนจ๋าไปฟังกันเลยค่ะทุกคนจ๋า จ้าทุกคนจ๋าหนิงจะมาพูดในกรณีเมียคนแรก ของแฟนหนูให้ฟังค่ะทุกคนจ๋าอันนี้เป็นเรื่องที่หนิงเองอะแรกๆเลยหนิงไม่รู้เลยว่าเขามีอีกเมียหนึ่ง หนิงยังไม่รู้เลยนะคะทุกคนจ๋าว่าเขามีอีกหนึ่งเมีย จนกระทั่งนะทุกคนจนกระทั่ง เอางี้ก่อนหนิงอะเพิ่งจะหนิงรู้แค่ว่าเขาว่ามีเมียแค่หนิงคิดว่าเขามีเมียแค่คนเดียว เนาะก็คือคนที่เลิกกันไปก็คือเมียคนที่สอง หนิงอะไม่รู้ว่าเขาเมียอีกหนึ่งเมียก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะทุกคนจ๋าและทีเนี้ยหนิงมาอยู่ที่นี่หนิงก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจใช่ไหมทุกคนจ๋าว่าเขาจะมีกี่เมียก็คือคิดว่าเขาเลิกกันไปแล้วเราก็คือมาแต่งถูกต้องตามกฎหมายอะไรแบบนี้ปกติใช่ไหมทุกคนจ๋าแล้วทีนี้เนาะทุกคน เขาว่าที่หนึ่งรู้ได้ว่าเขาทำไมถึงมีเมียที่หนึ่งอ่ะ ก็คือพี่ชายของแก แล้วก็พี่สะใภ้เนี่ยกลับมาจากเยอรมันเขามาเที่ยวช่วงหน้าร้อน เขาก็เลยมาที่ประเทศตุรกีทุกคนและทีเนี้ยเขาก็เลยชวนหนิงแล้วก็แฟนหนิงเนี่ย ไปหาเมียคนที่หนึ่งทุกคน เอ๊ะหนิงก็ไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะคือเมียคนที่หนึ่งเขาเนื่องจากว่าเราพูดภาษาเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมเขาเองก็ไม่ได้บอกเขาคิดว่าเป็นเพื่อนกันแล้วแล้วก็เลิกกันไปนานแล้วเขาเลยไม่ได้ใส่ใจหรือคิดอะไรตรงนี้ เขาก็เลยไม่ได้บอกหนิง จนกระทั่งไปหา เมียคนที่หนึ่งที่ร้าน ของเขานะทุกคนไปหาที่ร้านเขาก็ชงกาแฟทำนู่นทำนี่หนิงก็ยังไม่รู้นะเขาก็ถามหนิงว่านู่นอย่างนี้เขาก็คุยกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้หนิงเองอ่ะก็ยังคิดว่าเขานะคือเพื่อนนะก็คือคิดว่าเป็นเพื่อนของ พี่สะใภ้หนิงก็ไม่ได้คิดอะไรก็นั่งกินกาแฟนั่งคุยกันนู่นนู่นนี่นั่นเขาก็ยังไม่บอกนะว่าคือคนนี้คือเมียของเมียคนแรกของแฟนหนู ก็คือนั่งคุยกันไปปกติยาวอะไรแบบนี้นะทุกคนแล้วก็ทีนี้พอคุยอะไรที่ร้านจบใช่ไหมทุกคนเราก็จะไปกินกาแฟกันไปกินกาแฟไปกินขนมปังที่ร้านอื่นก็หอบหิ้วกันไปนะทุกคนก็คือไปด้วยกันนะหนิงก็ยังไม่รู้อีกนะทุกคนหนิงก็ไปด้วยกันกับเขาแหละไม่รู้ ไม่รู้หีรู้แตกไม่รู้อะไรเลยทุกคนก็คือไปด้วยกันกับเขา จนกระทั่ง ก็ไปกินที่ร้านอาหารใช่ไหมทุกคนไปกินที่ร้านอาหารแล้วก็ไปนั่งคุยกันอะไรกันเมาส์มอยกันอะไรแบบเนี้ยเออหนิงก็ไปนั่งเมาส์มอยกันกับเขาจนอิ่มจนเสร็จจนอะไรแบบเนี้ยจนเขาไปจนเราก็กลับบ้านเขาก็กลับบ้านแยกย้ายตกเย็นมาใช่ป่ะเออหนิงก็เลยกลับมาถามแฟนหนิงว่า เออที่รักคนนั้นคือใครก็ใช้แปลแบบ translate เอานะไม่ได้ใช้ไม่ได้คุยกันปกตินะใช้ translate เอา แล้วก็เลยถามเขาว่าที่รักคนนั้นคือเขาคือใครเหรอวันนี้ที่พวกเราไปหาเขาอะเขาคือใครเออแกก็เลยบอกหนิงว่าเป็นเมียคนแรกของเขาทุกคนหนิงแบบตกใจมากหนิงร้องไห้เลยนะครั้งแรกที่หนิงได้ยินอะหนิงร้องไห้เลยหนิงทำใจไม่ได้ทำไมอะเออหนิงก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมอะทำไมพวกคุณอะถึงไม่ได้รู้สึกว่า ไม่เห็นฉันมีเขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นฉันในสายตาเหรอทำไมพวกคุณถึงได้กล้าเอาฉันไปหาเมียหนึ่งโดยที่ไม่บอกอะไรฉันเออโดยที่ไม่รู้สึกนึกถึงความรู้สึกฉันบ้างเลยหนิงก็เลยพูดแบบนี้เออก็คือแปลอะไรเนาะทุกคนเนาะมันก็ยังไม่รู้เรื่องมันยังไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยก็พูดไปก็ร้องไห้ไปเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้เขาก็คิดว่าเป็นแค่เพื่อนเออเขาไม่รู้เขาคิดว่าเป็นแค่เพื่อนเขาก็เลยพาเราไปอะไรประมาณเนี้ยเออ นั่นแหละทุกคนหนูก็ถามเขาถามแฟนหนูว่า คุณไม่ได้รู้สึกเลยเหรอว่าฉันจะรู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยคุณพาฉันไปคุณทำไมไม่ถามฉันก่อนว่าฉันเต็มใจที่จะไปไหมเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยฉันก็เป็นเมียอีกคนนึงแล้วไปเจอกับเมียเก่าคุณอย่างเงี้ยคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอหนิงก็เลยถามเขาไปอย่างนี้ แกก็แบบก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันเพราะว่าคือมันเลิกกันมานานแล้วอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเราว่าเราจะรู้สึกยังไงอะไรแบบเนี้ยหนิงก็ร้องไห้แล้วก็แบบเสียใจอะไรแบบนี้เนาะเออเขาก็ขอโทษหนิงแหละว่าเออฉันจะต่อไปถ้ามีอะไรอ่ะฉันก็จะพูดฉันจะบอกคุณนะฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่า ประเทศตุรกีอ่ะบางคนเขาก็คุยกันได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าถือว่าเป็นแค่แม่ เป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่สำหรับเราอะเราก็บอกเขาว่าประเทศไทยไม่ได้นะถ้าเป็นบางคนนะคือบางคนอะเขาก็ไม่คุยกันไม่อะไรกันหนูก็พูดแบบนี้ใช่ไหมก็อธิบายให้แกเข้าใจแกก็เลยบอกโอเคถ้างั้นฉันจะบอกคุณทุกครั้งแกก็พูดอย่างเงี้ยเออนั่นก็คือจบไปนะทุกคนเรื่องนั้นก็คือจบไปแต่ว่าก็ยังพี่สะใภ้ก็กับพี่ชายแกก็ยังคงอยู่ใช่ป่ะเออเขาก็ไปหาเมียคนที่หนึ่งอะทุกวันเลยนะทุกคนเขามาอยู่ที่เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ป่ะเขาก็ไปหาทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะก็ไปเที่ยวกันอะไรกันอย่างเงี้ยเออหนิงก็ไม่ได้คิดอะไรนะหนิงก็โอเคในเมื่อผัวพูดแบบนี้แล้วเราก็ไว้ใจหรือเชื่อใจใช่ป่ะเราก็ชิลไปอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้สนใจเออก็ปล่อยไปเออแล้วก็โอเคเขาก็คือเพื่อนอะไรแบบเนี้ยไม่ได้สนใจเนาะเออจนกระทั่งเขากลับกันไปนั่นแหละเขากลับไป เยอรมันนั่นแหละเออเราก็เลยแบบเออสู่คือเป็นแนวนี้อีหยังเป็นกูรับบ่ได้แหมอะไรประมาณเนี้ยเออคิดกับตัวเองนะแต่แกก็แบบมา take care หนูดีนะแกก็แบบเหมือนมาขอโทษเราอะไรแบบเนี้ยที่ว่าไม่นึกถึงความรู้สึกเราอะไรแบบเนี้ยเราเขาไม่รู้เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันอะไรกันอะไรแบบเนี้ยหลังจากกลับไปนะทุกคนจ๋า พอหลังจากวันนั้นเสร็จปุ๊บ เออหนิงก็ไม่คิดอะไรนะทุกคน มันก็ยังคงมีการที่แบบว่าไปปาร์ตี้กันอะไรกันแบบเนี้ยเขาคือที่เนี้ยเวลาปาร์ตี้เขาก็จะมีเฉพาะผู้หญิงใช่ไหมทุกคนไปปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยเมียหนึ่งอ่ะเขาก็จะชวนหนิงไปบ้างอะไรบ้างไปปาร์ตี้หรือว่าออกไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเรารู้แล้วไง เรารู้แล้วเราก็ไม่อยากไปใช่ไหมทุกคนเรารู้แล้วเราก็ไม่อยากไป แต่ว่าลูกสาวเขาก็ดี ลูกสาวเขาก็จะรุ่นไล่ๆกับหนิงนี่แหละสองคนเนาะเมียแรกกับสองคน เขาก็ดีเขาก็ไม่ได้อะไรกับหนิงอะไรแบบเนี้ยเขาก็ชอบด้วยซ้ำที่พ่อเขาว่าแต่งกับหนิงอะไรแบบเนี้ยเออ เขาไม่ได้อะไรเขาก็โอเคกับหนิงตลอดแต่ถึงหนิงไม่รู้ว่าภายหลังเขาจะเป็นยังไงหนิงไม่รู้ไงแต่คือเขาดีกับหนิงไงหนิงก็ดีกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แม่นางก็เหมือนดีกับหนิงนะอะไรประมาณเนี้ยเมียคนแรกของเขาอะนะก็เหมือนดีกับหนิงแหละอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็คุยกันเรื่อยๆนะก็คุยกันไปปาร์ตี้กันอะไรกันมีงานอะไรเขาก็จะชวนหนิงอะไรแบบเนี้ยเออก็ชวนหนิงไปอะไรประมาณเนี้ยหนิงก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะทุกคนจ๋าจนกระทั่งมันมาถึงจุดแตกหักที่ทำให้หนิงอะไม่พอใจ ก็คือวันนั้นอะเขามันมีปาร์ตี้ ปาร์ตี้กันก็คือน้องสาวของแฟนหนูเนี่ยมาจากอิซมี กับสามีเขานะ แล้วเผอิญว่าน้องสาวเขาเนี่ยดันเป็นเพื่อนสนิทกัน คือเขารักกันเอาพูดง่าย บรรดา ครอบครัวทางสามีหนิงเนี่ย เขาจะรักเมียคนหนึ่งคนหนึ่งมาก เขาจะรักเมียคนแรกมากๆ บรรดาญาติพี่น้องอะนะจะรักเมียคนที่หนึ่งมาก บัดทีนี้ น้องสาวแกกับผัวน้องสาวเนี่ยเขามาจากอิตมีเขาก็เลยมาเอาหนิงเนี่ยกับตะแกะกับผัวหนูเนี่ยเออไปกินบ้านผู้หญิง ไปกินบ้านเมียหนึ่ง อ่ะหนิงก็ไม่คิดอะไรอีกนะหนิงก็ยังไม่คิดยังคงไม่คิดอะไรอีกนะ จนกระทั่ง เขาก็คุยกันแหละเออก็คุยกันอะไรกันแบบเนี้ยหนิงก็แบบโมโหเนาะหนิงก็คือโมโหทำไมต้องเอากูมาด้วยอะไรประมาณเนี้ยปล่อยกูไว้ที่บ้านก็ได้นะกูไม่อยากมาอะไรแบบเนี้ย ก็คือหนิงก็ยังไว้หน้าให้เกียรติผัวอยู่นะว่าไม่คิดอะไรอะไรแบบเนี้ย นั่นคือแม่ของลูกนะแกก็รักของรักลูกอะไรประมาณนี้ใช่ปะล่ะหนิงก็โอเคหนิงก็ยอมอะไรประมาณนี้หนิงก็ไป เออ หนิงก็ไปนะคือแต่คือเขาก็บอกหนิงก่อนล่วงหน้าแหละ บอกก่อนว่า เออ เราจะไปบ้านเขานะอะไรแบบเนี้ย เออ คุณโอเคไหมอะไรแบบเนี้ย เราก็เหมือนอยากสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสปิริตอะไรประมาณนี้เนาะเออเราก็เลยโอเคเราก็ตกลงไปนั่นแหละทุกคนจ๋านั่นแหละก็เลยไปนั่งกินปาร์ตี้กันอะไรกัน แต่ก็แอบนอยอีกคือเก่าอะไรทุกคนก็ไปแอบเหมือนแบบ นอนนอนเล่นกับหลานอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้สนใจใช่ปะล่ะเขาก็ไปคุยกันอะไรกันเหมือนเราไม่เหมือนเราคนนอกนอกครอบครัวเขาอะไรแบบเนี้ยเออก็กลับพอกินเสร็จอะไรเสร็จหนิงก็กลับมาหนิงก็พูดอีกนะบางครั้งบางทีฉันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนฉันเนี่ยคนเป็นคนนอกเลยพวกคุณคุยกันมีความสุขเฮฮาแต่ว่าฉันเนี่ยอยู่คนเดียวหนูก็พูดกับผัวอย่างนี้เออนางก็เลยแบบว่า เออฉันก็ไม่รู้ว่าผัวฉันคิดอะไรอะไรประมาณเนี้ยฉันก็ไม่รู้ว่านางคิดอะไรนางเหมือนประมาณว่า อันนั้นก็ญาติอันนี้ก็ญาติอันนี้แบบนี้ไหมอันนี้ก็เมียอะไรประมาณเนี้ย แกก็แบบไม่รู้จะทำยังไงอะไรแบบเนี้ยอ่ะอันนี้จบไปก็ยังไม่พีคเท่าไหร่นะคือครั้งเนี้ยทุกคนครั้งเนี้ยคือครั้งสุดท้ายเลยคือจบจริง ๆ นะกับเมียคนที่หนึ่งมันมีเรื่องราวอีกมากมายนะทุกคนที่ว่าที่ทำให้เราแบบมันเก็บอะมันเก็บกดอะนะทุกคนแต่ว่าครั้งเนี้ยคือครั้งสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้หนิงอะไม่ไปอีกเลย แล้วก็หยุดเลยอะไรแบบเนี้ยก็คือเจอหน้ากันก็คุยกันได้อะไรกันได้โทรมาก็คือ say hi ได้อะไรได้อะไรแบบเนี้ย ครั้งเนี้ยก็คือไปกินเหล้าไปปาร์ตี้อีกเหมือนเดิม ก็จะมีหนิง มีเขาแล้วก็มีลูก แล้วก็มีแฟนหนิงไปนั่งกินกินกันนะแล้วก็ลูกแกเนาะลูกสาวอะ ก็เฮฮาปาร์ตี้ปกติแหละเออ พอเฮฮาปาร์ตี้จบปุ๊บ เออ ความเมาเกิดขึ้น พอความเมาปุ๊บทุกคนมันจะพูดหมดใช่ปะเวลาเมาแล้วมันจะพูดหมด และทีเนี้ยด้วยความที่นางคงจะอึดอัด แล้วก็โดนใครเป่าหูมาบ้างหนิงไม่รู้ นางก็เลยพูดกับแฟนหนิงหมดเลยว่า ตาแก่อะเออแฟนหนูเนี่ย มีสมบัติอะไรบ้าง อย่ายกให้หนิงนะนางพูดแบบนี้เลย อ่ะหนิงไม่ได้ยินกับหูนะหนิงไม่ได้ยินกับหูหรอก แต่นางอะไปพูดกับครอบครัวเขาแหละ พูดกับพ่อใหญ่นะพูดกับแฟนหนูเนี่ย ว่าอย่ายกอะไรให้หนิงนะ เพราะว่าเขาเป็นต่างชาติเออเขาเป็นคนอื่นอะไรประมาณนี้เป็นต่างชาติ เป็นแค่มีต่างชาติอะไรไม่ต้องไปยกให้เขา มีอะไรคุณต้องยกให้ลูกนะให้ยกให้ลูกเราอะไรประมาณเนี้ยเออนางก็พูดออกมาแนวนี้ วันนั้นแหละคือวันที่สิ้นสุด เพราะอะไรรู้ปะด้วยความที่นางเมาแล้วนางพูดออกมาหมดเลย แล้วเหมือนแฟนหนูอะเขารู้ว่าหนิงอยู่ตรงนั้น แล้วทำไมคุณถึงได้กล้าพูดเรื่องนี้ออกมา แกก็พูดแบบเนี้ยทำไมคุณไม่รู้สึกละอายเลยเหรออะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วทีเนี้ยเขาก็ทะเลาะกัน แล้วก็ลูกสาวอะก็เลยพูดขึ้นมาว่า แม่ คุณทำไมถึงพูดแบบนี้ คุณไม่อายเหรออะไรประมาณนี้นะ นางก็พูดนะลูกสาวอะฉันไม่ต้องการอะไรของพ่อทั้งนั้น นางก็เลยพูดเหมือนพูดแบบเนี้ย แล้วนางก็โวยวายแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ไม่คิดว่าแม่ตัวเองอะจะพูดอะไรออกมาแบบนี้อะไรแบบเนี้ยทั้งๆที่มีเราอยู่อะไรแบบเนี้ย เออนางก็แบบรู้สึกเสียใจด้วยอะไรด้วย เออ แล้วทีเนี้ย แฟนหนิงอะก็เลยพูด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 ไปแหละก็แบบด่านางไปอะไรแบบเนี้ย เออตั้งแต่นั้นก็พอด่ากันไปอะไรก็ทะเลาะกันยาวนะทุกคนสำหรับเรื่องนี้ทะเลาะกันยาว หนิงก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเขาพูดอย่างเงี้ย เออเขาก็แสดงว่าเขาไม่เห็นฉันเนี่ย เป็นเพื่อนหนิงก็เลยพูดแบบนี้ ก็แสดงว่าเขาไม่คิดว่าฉันเป็นเพื่อน ทั้งที่ฉันเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนมาตลอดหนิงก็เลยพูดแบบนี้ แสดงว่าที่เขาทำดีกับฉันเนี่ย เขาคิดหวังสมบัติของคุณใช่ไหมเออ เขาคิดหวังสมบัติของคุณใช่ไหมเขาถึงได้ทำดีกับฉันหนิงก็เลยพูดไปต่างๆนานาเลยเนาะทุกคนก็คือวันนั้นนะเป็นวันที่แตกหักเลยนะในความรู้สึกของหนูนะความรู้สึกของหนิงกับเมียคนที่แรกอะนะทั้งๆที่คนแรกเนี่ยหนิงไม่ได้คิดอะไรกับนางนะหนิงก็โอเคแหละอะไรประมาณเนี้ยถึงเขาจะพาหนิงไปโดยที่ไม่บอกอะไรเลย หรืออะไรแบบนี้หนิงก็โอเค เพราะนางก็คือก็คุยดีกับหนิงแหละก็เปิดใจกันอะไรกันอย่างเงี้ยนะเออไม่ได้ล้ำเส้นอะไรหนิงหรืออะไรหนิงจนกระทั่งวันนั้นแหละวันนี้แหละ ที่นางมาพูดถึงเรื่องสมบัติตะแก่อะไรแบบของแฟนหนิงเงี้ยก็เลยทำให้หนิงอะตัดขาดกับเมียคนนี้ไปเลย ก็คือแต่ก็คุยได้นะ ก็คือคุยได้ปกติแต่จะไม่แบบ ไม่สุงสิงเหมือนแต่ก่อนนะเออทุกคนเข้าใจปะเออก็ไม่สุงสิงเหมือนแต่ก่อนอะไรแบบเนี้ย นางก็แบบมาหานะมาหาครั้งหนึ่งมาหาที่บ้านเนี้ยแล้วก็โทรศัพท์มาคุยบ้างอะไรแบบเนี้ยเออเหมือนอยากยืมเงินผัวหนิงอะไรประมาณเนี้ยแต่หนิงบอกว่าไม่ให้เออตอนแรกอะหนิงให้แต่พักหลังมาหนิงบอกว่าไม่ให้อะไรประมาณเนี้ยเออเพราะว่าหนิงเคืองไงหนิงไม่พอใจหนิงก็ยอมรับว่าหนิงไม่พอใจแล้วทีนี้ พอจบเรื่องนั้นปุ๊บอะหนิงกับแฟนก็เลยบอกว่าโอเคนะ ต่อไปเราจะไม่ไปกินไม่ไปปาร์ตี้บ้านเขาอีกแล้ว หรือจะไม่ปาร์ตี้อะไรทั้งนั้นกับเขาถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้เราจะไม่ปาร์ตี้อะไรแบบนี้เราก็คือมาตกลงกันมาคุยกัน ตั้งแต่นั้นมาก็คือเราก็ไม่ไปบ้านเขาเลยทุกคน ไม่ไปหาเขาเลย ไม่ไปหาเขาเลย ถ้าเกิดเขาอยากเจอก็คือมาเจอที่บ้าน หรือไม่ก็มาเจอที่ร้านหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วเราหรือว่าเจอตามถนนหนทางอะไรแบบเนี้ย เออ ทุกคนก็คือแถบเนี้ย มันเดินไปทางไหนมันก็จะเจอมันเจอกันง่ายอ่ะเออสำหรับเมียหนึ่งอะนะเออเพราะว่า บ้านเขามันอยู่ข้างบนไงเมียหนึ่งอยู่ข้างบนเมียสองอยู่ข้างล่างอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเมียสองนะตอนนี้เขาอยู่ฮอลแลนด์ไงแต่ว่าเออนางก็ไม่ได้มาก้าวก่าย ตอนนี้คือนางไม่ได้มาก้าวก่าย แต่เพียงแต่นางส่งลูกมาเป็น spy แค่นั้นเองนะทุกคน แต่เราก็โอเคแหละ ตอนนี้เราก็โอเคดีอยู่อะไรประมาณเนี้ย เออเพราะว่ามันก็โตขึ้นแล้วอะไรแล้ว แต่บางครั้งบางทีเราก็ขิงเฉยๆเนาะโมโหเฉยๆอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนจ๋าประมาณนั้น ก็หนิงไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนจ๋าแล้วมันจะมีภาคต่อด้วยนะว่า เมียหนึ่งหนิงเนี่ยนะ ทำอะไรแสบไว้หนิงอีกมากมายเลยนะทุกคนจ๋าแสบไว้กับหนิงไว้อีกมากมายนะเออ แล้ว EP ต่อไปนะทุกคนหนิงจะมาพูดอีกเมียหนึ่งอีกรอบนึงละกันเนาะทุกคนจ๋าว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงสำหรับเมียคนตุรกีนะเออ ว่าทำไมหนิงเนี่ยถึงได้กลายมาเป็น เมียคนที่สามนะอันนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบอันนี้คือมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ในบรรดาแบบเมียคนแรกแล้วก็เมียคนที่สองเฉยๆนะทุกคนจ๋าประมาณนี้นะคนวันนี้เอาแค่นี้พอค่ะทุกคนจ๋าเออใครอยากฟังต่อก็กดคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ใครอยากฟังต่อกดคอมเมนต์ให้หนิงหน่อย แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนิงหน่อยนะทุกคนจ๋าใครอยากฟังต่อนะสำหรับ สะใภ้ตุรกีสะใภ้ตุรกีอย่างเรานะทุกคนจ๋า เมื่อหนิงตกมาเป็นเมียที่สาม <laughs> นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ฟังให้จบด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าหนิงอยากจะบอกทิ้งท้ายว่า ในกรณีที่หนิงมาเล่าเนี่ยมันคือการแชร์ประสบการณ์ ที่หนิงเนี่ยตกมาเป็นเมียคนที่สามนะคะ ทุกคนจ๋าให้ทุกคนฟังให้จบ ฟังให้จบ แล้วก็ แนะนำหนิงได้ว่าหนิงควรแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง แต่ว่าทุกคนหนิงอยากจะบอกว่าหนิงอะ มีโรคประจำตัวอยู่เนาะไม่ใช่โรคประจำตัวหรอกเออประจำตัวนั่นแหละทุกคนเออทำให้หนิงอะพูดเร็วแล้วก็พูดไม่ค่อยชัด นะทุกคนปากเหมือนคนปากเบี้ยวเนาะหนิงเป็นมีโรคประจำตัวอยู่นะทุกคนจ๋าในคลิปนี้ใครอยากแนะนำอะไรหนิงก็แนะนำได้เลย แล้วใครอยากฟังต่อ มี EP 3ต่อค่ะแม่ๆค่ะ มาฟังกันได้นะคะ เอามาเป็นตัวอย่าง แล้วก็ได้เตือนคนไทยว่าก่อนจะมีผัวตุรกี ต้องเป็นยังไงมาฟังหนิงค่ะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ๋านะคะ เมื่อหนิงตกมาเป็นเมียคนที่สามแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย